หาเด้อ
มือเป็นหาเดียว
เออ ปลาตีเป็นหยังอันปลาก็ตีเป็นเจ็ดด่างก็ตีเป็นสามของอาตมาเขาเพิ่นตีจังได้ก็บ่ฮู้แล้ว
เด้ โอ ครับผม
ก็ปลาปลาปลา
ปลาไปหยังก็ตีเป็นเจ็ดบัดตีปลามันมีเจ็ดเด้อ
แม่นแม่นอาจารย์ โอ
คันปลาดุกเขาตีเป็นแปด
้ โอ
อืม
อืมด่าง้ตีเป็นสาม
ครับ
อืมครับ
คันได้จับเขาก็เป็นหาบัด
เออ
ก็ได้เป็น
อืม
แม่น
ห้า
อืม
ห้าสามเจ็ด
ครับ
นั่นตีง่ายๆห้าสามเจ็ด
ห้าห้าสามเจ็ด อันอันนี้คืออาจารย์ฝันแม่นบ่ครับ
แม่น
อืมฝันโดนหรือบ่ครับ
แต่ว่า เอาฝันก่อนสิมานี่ล่ะ
โอ้ก่อนถึงมาเนี่ย
แม่นอาตมามั่นใจว่าเจ็ดยังอยู่อีกคือเก่า
อืม เจ็ดยังอยู่เจ็ดวันนี้ใช่
วันนี้ไปใช้
บ่หนีไปไส
อืม
คันวิ่งก็วิ่งเจ็ด
แต่ว่ามันก็ไปได้เบิดเนาะเป็นได้เบิดครับ
แม่นแนวแนวผู้ออกออกญี่ปุ่นอาตมาบ่ฮู้
ครับ
ครับ
อืม
ผมอืมอันนี้คือ
ได้แค่เอ่อพิจารณาแนวทางเบิ่ง
ครับอันนี้คือความฝันเนาะครับเนาะ
แม่น
อืมเฮาเฮาสิฝันเฮานอนเนี่ยก็มีโอกาสฝันได้เบิดทุกคน เพราะว่าอยู่
แม่น
<coughs> ไผเพิ่นก็มีโอกาสฝันได้แต่ว่าสิแม่นบ่แม่นก็ต้องใช้วิจารณญาณการรับชมเนาะครับอาจารย์ครับ
แม่น
อัน สิไปหาอาจารย์อยู่วัดนี่ สิไปถามเพิ่นนี่เพิ่นนี่ให้เข้าไปบ่ครับในวัด
บ่เป็นหยังเพิ่นบ่ได้ว่า
บ่ได้ว่าครับ
แต่ว่าคันไปเอาเลขกะ เพิ่นก็ต้องให้ไปหาอาตมาเพิ่นบ่ได้หาเจ้าอาวาส
โอ
เพราะว่าเจ้าของวัด
้ครับ
เพิ่นบ่อันนั้นปานใดเด้
โอ้ ครับผมเดี๋ยวที่เขียนเบอร์โทรอาจารย์ไว้อยู่ครับ
เขียนแล้วเขียนแล้ว
เขียนแล้วบ่
เสร็จแล้ว
โอ้เอาสั่นเขียนแล้วก็แล้ว
อืมมีหยังก็ประสานงานแต่ว่าสิไป
โอ้ย เขียนแล้วก็สิลักไปผู้เดียวคนตัวซั่นน่ะ
เอาบ่สิประสานงานคือกันเอาเอาบ่ได้ยากเอาเอา
ตอนหำผู้เฒ่าซะว่านี่
ไม่ยังไงอาจารย์
เอาเบอร์เด้อ
เออนึกว่าสิยกให้
เบอร์เด้
โอ้
เบอร์อย่างไร
คือสิดีแต่ว่าซั่นเนาะ
ศูนย์เก้าแปด ห้าสามสอง
บ่ยากดอก
สองสองหกสอง
เอา
ศูนย์เก้าแปด
เอา
ห้าสามสอง
เนี่ย
เอา
สองสองหกสองนี่
บอก บอก
แน่
สองพี่น้อง
โอ้ยอย่าปาก
เอาเอาพิจารณาเบิ่งเอากันเนาะ
โอ้ยเนาะ
โอ้โห
หกสองอีกคือเก่า
โอ้โหสองเก่าเตี๋ย
บ่น่าถามเลยเนาะ
อ๋อ
อาจารย์เสบียงมาทางนี้บ้างเด้ออาจารย์
มาช้า เอามาช้ายังดีกว่าไม่มานะเดี๋ยวสิไปเอาดอก
มาให้ยูทูบ บ้างเด้อ
ศูนย์เก้าแปด
พระสายทองเด้อ
ศูนย์เก้าแปด ห้าสองสาม
พอดีล่ะมีหยังก็สิได้
อืม
สองสองหกสอง
งานบวงสรวงอันอยู่หันของปู่ชีวขาวก็สิ อันเชิญอยู่ดอกเด้อ อืม
พระอาจารย์ยังครับ
สายทอง
สายทอง
หรือว่าสอทอก็ได้มันยังไงพระอาจารย์สอทอย่อมาจากก็สายทองเหมือนเดิม
พระอาจารย์สอทอ
ครับ
โอ้โห เล่าของก้อนนั่นได้เล่าก็ได้จังสี่ละอาตมาก็มักมวนไป
พระอาจารย์ครับ
ครับ ไกบ่อนซีเรียสเนาะอาจารย์เนาะ
โอ้จะไปซีเรียสจะไปถือหลายถือหลายกันนับไปพอดีว่างาม
แม่น จะถือมันมันหนัก
แม่นไปพอดีว่างามว่าตะอืม
แบกใส่บ่าโลดเนาะครับมัน
เฮาก็สิไปโอ้เพิ่นให้เลขเก่งไปมาดคือยังสี่แปดก็บ่เอานำเขาเจ้ามาเจ้าให้เขาเจ้าค้านขาเขาเจ้าปวดแข้งปวดขาก็มี
อืม <laughs> ครับแม่นนี่
ครับ
ก็ธรรมดากันนี่ล่ะเฮา
แม่นก็คือแม่นอยู่นะอาจารย์เนาะ
แม่นอยู่เรื่องแม่น
แม่นแม่นก็บ่ต้องไปนั่นหลายมาอาจารย์
แม่นก็พอดีบ่งามเนี่ย
เอาอาจารย์มานอนอยู่นี่ได้สามคืนแล้วบ่ครับ
ได้สามหรือสี่นี่ละมายามใดกันมาฮอดปั๊บนอนคืนแรกกับพี่น้องเอาตายมาอีกคืนที่สองก็แม่นหลานขี่รถไปส้นตายกับห้องก็หงายบ่เขาก็บ่ได้สอดยังซอยเพิ่น
สามสี่คืน อืมครับผม
เพราะอาจารย์ตีเราบ่มีผู้ใดไปซอย
ครับผมครับ
เราก็ไปซอย กันตั้งก็ตั้งซอยกันจังซี่
ครับ
มามามา มา มานอนอยู่นี่ เป็นยังไงอาจารย์
มานอนคืนแรกได้ยินเสียงเด็กน้อยไห้อยู่หั่น ออดเที่ยงคืนแล้วเด้
เออ
มาหาอาจารย์น้องกูบาตีแล้วก็ไปนอนอยู่พุ่นแล้วข้างเมมข้างมองเพิ่นตายพุ่นแล้ว
อยู่ในเบ้าเลยจ้ะ
ในเบ้าเพิ่นไปนอนอยู่หั่นแล้วอัน ให้ปู่ปอนไป นั่งคุยกันเอาคือบ่บอกให้มันนั่งบอกให้มันทาว่าซั่นผมมาบ่เคยเห็นดิว่าซั่นสิแม่นไทบ้านนั่นสิแม่นอาวเพิ่นมาหาติ
อืมอืม
ครับ
นี่ล่ะ
อืมมาหอกับเจมาหอกับพ่อกันเลย
มาฮอดส่วนมากสิพอแต่คืนที่สองก็บ่เป็นหยังดอกคืนที่สามก็บ่เป็นหยัง
ครับ
มาหอกับต้องกันรถจ้ะครับ
ต้องโลดคือไปอัน อันบ้านบ่อน้อยตำบลเชียงยืนไปแรกๆก็ร้องผู้ใดก็ว่าร้องอาจารย์สายเด้อว่าซั่นร้องกับแม่นอีหลีไฟดับ
อืม
หมด
อืม
เอาไปมาหุงเอาไปมาของอาตมา บ่ติดของเขาเจ้าติดหมดฝนก็ตกบัดโอ้เพิ่นว่าบ่ได้ไปบอกเจ้าที่บ่บอกอยู่บอกถึงสามหม่องเพิ่นว่าสิมาเองดอกว่าซั่นอาจารย์ดอกเตอร์มาหาแล้วว่า
อื ม
บัดเอาไปมาก็ ว่าจักมาตอนไหนแล้วเอาไฟ ไตตะเกียงไฟเทียนเอาตั้งบ้องบ้องบัดบ่คันโดนก็จังมา เพิ่นก็ดีดอกอยู่ทางนั้นก็ได้แต่ว่าเพิ่นยังบ่ให้เอาจังซี่
ครับ
ครับ
เขาเจ้าบ่ให้เลขเล่นเบอร์
อืม
วัดป่าของอาจารย์มหาดอกเตอร์นะ
ครับ
แล้วโทรมาแล้วว่าสิมารับดิมื้อนี้
อืม
ก็เลยว่างานอยู่นี่บ่คันแล้วเดี๋ยวผมไปเมื่อใดผมสิโทรบอกดอกว่าซั่น
อืม
บ่ได้บ่คันงานเราบ่คันแล้วก็ไปวันใดจ้ะ ก็วันที่เก้า
เอาเอาเอา
วันที่เก้า
ลืม
อาตมาก็สิได้ไปอันนั้น ไปไหน
โอ้ยลืมฟังกูได้เปิดเพลงนะ
มื้อนี้ลูกมาอธิษฐานมื้อนี้ลูกมาอธิษฐานขอบนขอบานให้สงสารลูกแน่ ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถอะนาปูนาขอไว้วันทาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คงอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถเขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปีเศรษฐกิจทั้งโควิดก็มีโรคร้ายราวีให้พ่อดลบันดาล ขอวอนท่านเทวดาทุกเราขอวอนท่านเทวดาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้าให้นำคุ้มรักษาไตลุงฟ้าคนกะโลดอดตายลูกสิลำถวายให้ถูกหวยเท่านี้อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตายที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีสุขหัวนอนขอวอนท่านเทวาทุกเราขอวอนท่านเทวาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้ามาวอนไหวเพิ่งแยง เมื่อนี้ลูกมาอธิษฐานเมื่อนี้ลูกมาอธิษฐานขอบนขอบ้านให้สงสารลูกแน่ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลือ